เออดิฉันเนี่ยฝากตัวเป็นลูกศิษย์กับอาจารย์หยกนะคะ ก็เพราะว่า ศรัทธาในตัวของอาจารย์หยกมาก เพราะว่าก่อนที่จะรู้จักท่านเนี่ยนะคะ ดิฉันเป็นคนที่อารมณ์ร้อน เป็นคนเครียด แล้วก็ชอบเก็บความทุกข์มาไว้ในในตัวจนไม่มีความสุขทางใจเลยนะคะ และได้เจออาจารย์หยกเนี่ย อาจารย์หยกก็ได้ ชี้นำให้มีเหตุและมีผลและให้เชื่อในเรื่องของกรรม แล้วก็ในการที่อาจารย์หยกได้ ชี้นำให้ดูในเรื่องของดวง ชี้ให้เห็นว่าในสถานะของดวงเราแต่ละ แต่ละภพ แต่ละตัวเนี่ยมันมีเหตุและปัจจัยเกิดขึ้นเป็นเรื่องของกรรม และให้เกิดถึงการยอมรับ ซึ่งก็ได้ คือมองตามดวงดาวที่อาจารย์ได้ดูให้ แล้วก็กับตัวเองเนี่ยมันสัมพันธ์กันแบบอย่างน่าอัศจรรย์ใจมากเลยค่ะ ก็เลยศรัทธาในตัวอาจารย์ แล้วก็ได้อาจารย์ก็ได้สอนวิธีปฏิบัติเนี่ยให้เจริญแนวทางของพระพุทธองค์นะคะ โดยการฝึกสมาธิ แล้วก็ให้รู้ จากเหตุและปัจจัยให้รู้เกิดดับ แล้วก็ฝึกปฏิบัติจนตัวเองเนี่ยลดความกดดันลดความเครียด แล้วก็ทำให้กลับกลายเป็นคนอารมณ์เย็นขึ้น จากเมื่อสิบปีที่แล้วเนี่ยนะคะ คือดิฉันน่ะเงินเดือนน่ะแค่หมื่นกว่าบาทนะคะ ดิฉันได้ สะสมปฏิบัติโดยบูชากราบไหว้ท่าน แล้วก็ได้ปฏิบัติบูชาสวดมนต์บำเพ็ญภาวนานะคะ ดิฉันก็ได้เจริญในหน้าที่การงานก้าวกระโดดขึ้น เป็นเงิน เงินเดือนก็ระดับ อัพขึ้นมาเยอะเลยค่ะ แล้วก็มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่เพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็มีอะไรที่มันโชคดีมาหลายอย่าง มีทั้งบ้าน มีทั้งรถ คือหมายความว่าคือจากชีวิตในความเป็นอยู่ที่แบบแย่ลงอ่ะ มันก็ค่อยๆขยับดีขึ้นนะคะ